อ่ะเอาเลยครับผมวันนี้ เสื้อเกราะก็น่านะฮะแต่ยาสุโอะนี่ก็ดีนะฮะยาสุโอะตีเร็วด้วยเอายาสุโอะแล้วกันนะฮะ สำหรับผมคนไม่เลือกสายอะไรมาก็เล่นนะเห็นว่าแนะนำเป็นเสื้อเกราะนะครับใช้กันได้ทุกๆทีมนะฮะแต่หิว damage เหลือเกิน อยากได้ธนูมาตีเร็วและตอนนี้ก็ยาสุโอะมาอีกตัวฮะมีเป็นนักสู้เมาไข่มาอีก2ตัว ขาด1 บาท ขอตังค์1 บาทหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ขายได้ครับโอเคขายทันทีนะฮะ ได้มา2ตัว และเมาไข่ก็ขึ้นเป็น2ดาวครับมีเป็นโชเส้นเมาไข่ด้วยเป็นนักสู้นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันจะหยิบมาก็ นักสู้มีแค่ตัวเดียวเองตอนนี้ ประเด็นที่ตังค์ไม่พอด้วยฮะก็เลยไม่น่าจะได้อ้าวได้ตังค์ว่ะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอา ผมยังไม่แน่ใจว่าจะไปนักสู้หรือเปล่า เผลอๆก็จะได้ไปนักดวลนะฮะเนี่ยยาสุโอะครับขึ้นเป็น2ดาวนะฮะแต่ก็มีแค่ตัวเดียวอะฟิโอราไม่มาเลยและในรอบต่อไปนี้ก็สู้กับผู้เล่นแล้วนะฮะไอ้2ดาว2ตัวยังไงก็น่าจะเก็บชัยชนะได้อยู่แต่เดี๋ยวเราเน้นๆตัว2ดาวใกล้ๆ2ดาวก่อนนะฮะทีโม่ไปแม้ว่าจะไม่มีภาษาอะไรแต่ก็เอามาแก้ขัดได้อยู่ครับและไอเทมนี่ให้กับยาสุโอะนี่ก็ดีนะฮะเอามาเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้ฮะและเสื้อเกราะก็ให้กับเมาไคไปฮะเรียกได้ว่าต้นเกมนี้เราจะเก็บ win เลยวันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยฮะลองเล่นอะไรแปลกๆใหม่ๆดูลองใส่ไอเทมแต่ต้นเกมดูนะฮะปกตินี่จะดองๆไว้แต่วันนี้ดูเหมือนว่าไอเทมมันดีด้วยนะก็เลยใส่ไปครับและในรอบนี้ก็แพ้ไปอ้าว <laughs> ทิสซาน่าโหดเกิน เป็นอะไรที่แหกมากครับ <laughs> 2 ดาว2ตัวแพ้ผสานแม่นปืนที่มี2ดาวตัวเดียวแล้วก็ไอเทมเราก็จัดเต็มด้วยนะฮะแหม อ่ะดองตัวกันก่อนฮะไม่แน่ใจจะไปอะไรแต่ไอเทมนี่สร้างแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะมาดูกันในรอบนี้ฮะมี2ดาวตัวเดียวเหมือนกันฮะแต่เป็นโชเซนวูคองสร้างกรอบป้องกันเป็นผสานผู้ป้องกันนะฮะไอเทมเขาก็ไม่ได้ใส่นะเรามี2ดาว2ตัวไอเทมเรียกได้ว่าจัดเต็มหมดแล้วนะฮะตอนนี้คือไม่มีไอเทมในคลังเลยแต่ก็สู้ไม่ได้บ่งบอกให้รู้ว่า2ดาว2ตัวมันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าตัวโชเซนตัวหนึ่งและก็เคนเนนตัวหนึ่งนะฮะ อุตส่าห์ดีใจต้นเกมนี้มา2ดาว2ตัวไอเทมนี่ก็จัดให้เต็มๆแต่ชนะใครไม่ได้เลย <laughs> อ่ะตัวในรอบนี้ฮะเดี๋ยวผมเคลียร์ตัวกันหน่อยครับได้เงินมา11บาทและก็มาเป็นโชเส้นเทวะวูคองคงไม่ไปนะฮะหยิบทริสฮาน่ามาดีกว่าลงไปเป็นนักแม่นปืน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะฮะยังไม่2ดาวด้วยสำหรับทีโม่ฮะก็อาจจะยังไม่เลือกสายนะครับรอบนี้ฮะเจอกับทีมที่เหมือนว่ายังไม่มีภาษานะเหมือนกับเราฮะเน้น2ดาวไปก่อนและ damage ของเขาฮะดูเหมือนว่าจะไม่ถึงครับรอบนี้ชนะไปครับ เอาละครับมาดูตัวกันในรอบนี้ฮะหรือไอเทมในรอบนี้ผมว่าผมอยากได้ตัวฮะนักดวลเรามีเป็นคาริสตาไปแล้วไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเอาลูลูมาแทนก็ได้วะไปทางผสานไพรโบราณนะฮะไอเทมนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าอยากได้เป็นอะไรตอนนี้ก็เลยเน้นๆตัวเน้นๆผสานไปก่อน ตอนนี้เราจะได้เป็นไพรโบราณขั้นหนึ่งนะฮะก็ทำให้เมาไคเนี่ยสร้างเกราะป้องกันได้ฮะยืนได้หนาขึ้นมี damage ขึ้นมานิดนึงและไอเทมในตะเกียงครับได้มาเป็นเข็มขัดเส้นหนึ่งกับสุ่มฟรีนะฮะ ภาษาในตอนนี้ครับคิดไว้อาจจะไปทางไพรโบราณนะครับส่วนไอเทมครับผมเอาเข็มขัดให้กับเมาไคไปก็จะได้เป็น Sunfire Cape นะฮะมาช่วยเร่ง damage นิดหน่อยโดยการเอาเสื้อเกราะฮะไปรวมกับเข็มขัดนั่นเองนะและผลในรอบนี้ครับฝั่งเขา1ดาวเยอะไปหน่อยนะฮะฝั่งเราไอเทมแบบว่าจัดเต็มฮะไม่ดองเลยในเกมนี้ผมเล่นแบบมีอะไรมาก็ใส่ๆไปเลยนะฮะ และตัวในรอบนี้ครับไม่มีเลยนะฮะอ่ะผมเก็บดอกเบี้ยได้3 บาทแล้วนะครับ อย่างที่เราเห็นในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเล่นเป็นแพ้ต่อเนื่องต้นเกมวันนี้เราจะเล่นชนะต่อเนื่องบ้างนะฮะเอ้ยพูดไปนั่นรอบนี้ครับเราเจอกับขุนศึกนะฮะรู้สึกว่าจะมีถึง4ตัวเลยฮะลูลูตอนนี้ก็ทำให้เมาไคฮะตัวใหญ่ขึ้นครับทำสตันด้วยยาสูตอนนี้ก็ไปล้วงด้านหลังแล้วนะครับแต่ก็ ไม่ไหวจริงๆฮะตอนนี้โดนลุมแล้วฮะ3 ลุม 1เลยฮะยาสูของเราใกล้จะแตกแล้วแต่ก็เก็บไปได้3ศพก่อนตายฮะโอ้โหเกือบแพ้ มาเข้าสู่รอบคีปครับตอนนี้ได้เมาไคมาตัวฮะได้เวก้ามาอีกตัวนึงครับ damage ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่เวก้าซะเยอะนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเอาเวก้าลงไปก่อนนะ เรามาดูของในรอบนี้ครับได้มาเป็นน้ำตาอันหนึ่งดีเลยฮะให้กับเวก้าได้ครับมาเร่งมานานแล้วก็กำปั้นนะครับก็ดีเหมือนกันนะฮะอ่ะและไอเทมสุดท้ายครับเป็นตังกับนีโกเฮลครับตรงนี้สามารถสร้างตัวฟรีๆให้เราได้1ตัวนะฮะเป็นตัวที่เราต้องการเลยอยากจะสร้างตัวไหนก็สร้างเลยนะฮะเพราะงั้นเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีมากส่วนมากจะไปสร้างกับพวกตัว5 บาทนะฮะเพราะว่าทำ2ดาวขึ้นยากหน่อยหรือไม่ก็ทำตัว3ดาวนะฮะถ้ามันขาด1เนี่ยก็เอาเจ้านิโกเฮลเนี่ยไปช่วยได้ครับอ่ะตอนนี้ฮะเราไม่มีอะไรเลย รอบนี้ครับเราเจอกับ assassin ฮะมาล้วง2ตัวด้านหน้านี่ก็เป็นตัว1ดาวซะส่วนมากนะแต่ด้านหลังเราแตกไป <laughs> เวก้านี่โดน assassin ล้วงครับแตกเร็วมากเลย ไม่เป็นไรฮะตอนนี้อย่างน้อยเนี่ยเราได้เงิน50แล้วเลยครับเราสามารถเอาเงินนี้ไปสุ่มตัวไปลงเวลไปทำอะไรก็ได้ละและตอนนี้ฮะตัว1บาทผมคงไม่สุ่มหานะฮะเดี๋ยวจะไปเร่งเลเวลสุ่มหาตัว2บาทในช่วงเวล7เลยนะครับผมโลภหน่อยหาตัว2บาทในช่วงเวล7ครับมันได้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างดีและมีโอกาสเจอตัว3บาทได้ง่ายนะฮะง่ายกว่าตอนเวล5เวล6อ่ะซึ่งเราก็จะมีข้อเสียอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่มีตัวเล่นนะฮะแต่เดี๋ยวลงเวลรัวๆไปหาตัวแพงๆใช้กันนะฮะโชเซนตอนนี้เราก็ยังไม่มีด้วยครับ <laughs> อ่ะรอบนี้ฮะเจอกับขุนศึกครับการเล่น3ดาวแล้วนะฮะด้านหลังก็โดนมาล้วงครับลูลู skill ใส่เมาไคครับเมาไคตัวใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยฮะทำ stun ไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับรอบนี้ก็แพ้ไปฮะอย่างที่บอกครับ damage มันไม่ค่อยมีฮะ2ดาวเรามีน้อยนะฮะ จะสุ่มหาก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มทำไมนะครับ rate ในช่วงเวล5นี่มันค่อนข้างจะเป็นตัว1บาทซะมากนะแต่ตัว damage ที่เราต้องการนะฮะเป็นตัว3บาท <laughs> อ่ะตอนนี้ฮะเดี๋ยวลงเมาไคไป2ตัวนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับวิญญาณมังกรนะฮะมีวิญญาณมังกรขั้นหนึ่งและก็ดูเหมือนว่าจะมีแม่นปืนด้วยนะฮะทิสทาน่า2ดาวและ item ในรอบนี้เนี่ยผมเอา Hand of Justice ให้กับเวก้าไปฮะมาเร่ง damage นิดหน่อยซึ่งมันจะสุ่มนะว่าจะได้ดูดเลือดหรือว่าจะได้โบนัส damage นะครับและก็ดูเหมือนว่าจะได้ดูดเลือดฮะหลังจากใช้ skill ฮะเวก้าดีจะดูดเลือดครับทำให้ตายยากขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็แตกอยู่ดีไม่ไหว มาถึงรอบเลือก item ฮะหรือเลือกตัวเรามีเวก้ามีเป็นนูนูฮะที่จะไปทางไพรโบราณฮะอยากได้ตัวครับ นูนูดีกว่าเพราะดูจาก item เวก้าแล้วมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ จริงๆเมื่อกี้ก็มีตะหลิวนะฮะแต่ไม่ได้อยากได้ครับอยากได้อะไรที่มาช่วยทีมในตอนนี้ครับและก็ได้ลูลูฮะลูลูเป็นไพรโบราณฮะเป็น Chosen ไพรโบราณทำให้ในตอนนี้ฮะน่าจะไปทาง6ไพรโบราณได้แล้วนะครับแต่ยอมรับเลยว่าผมลืมไปเลยฮะว่าผมเอาเมาไข่ลงไป2ตัว <laughs> ซึ่งนูนูเนี่ยเอาไปแทนเมาไข่จะได้ไพรโบราณขั้น2แล้วนะฮะทำให้ยืนได้ดีขึ้นแต่มันลืมจริงฮะลืมในรอบนี้ครับและก็เรียบร้อยฮะไปละ เจอกับทัพหน้าฮะมีทัพหน้าอยู่ทั้งหมด5ตัวนะฮะมีเป็นผสานผู้ป้องกันสร้างเกราะป้องกันให้ด้วยนะฮะขั้นหนึ่งซึ่งทีมนี้เรียกได้ว่าน่าจะแข็งมากๆครับฝั่งเราฮะก็มี damage ไม่เยอะด้วยนะต้องรอเวก้า2ดาวครับถึงจะดีกว่านี้ฮะและในตอนนี้ฮะเมาไคของเรา2ดาวนี้แตกไปแล้วนะครับยืนได้ไม่นานเลยโดนลุมแต่ฝั่งเขาก็ดูเหมือนว่า damage จะไม่ถึงนะฮะยิ่งเราอยู่นานเรายิ่งได้เปรียบนะเพราะว่าผสานไพรโบราณฮะมันจะเพิ่มเกราะป้องกันเพิ่ม damage ทุกๆ2วินาทีนะฮะและในรอบนี้เราก็ชนะไปครับ โอ้ damage ไปกองอยู่ที่เวก้าซะเยอะเลยฮะเวก้าตอนนี้1ดาวนะฮะรองลงมาก็ยาสุโอะและในตอนนี้ฮะคิดได้แล้วครับเอานูนูลงไปฮะทำเป็นไพรโบราณขั้น2ครับ รอบนี้ครับเราเจอกับแม่นปืนฮะมีตัวตีฟรีด้านหลังนี่บานเลยจริงๆจะล้วงเข้าไปก็ยากหน่อยฮะเราไม่มีตัวล้วงครับน่าจะสู้ยากครับด้านหน้าฝั่งเขาก็มีเป็นแจ็คครับไอเทมจัดเต็มฮะจะล้มทีก็ยากหน่อยครับตอนนี้ skill ของเวก้ามาฮะเก็บไปได้1ตัวแต่ก็ได้เท่านี้แหละฮะแพ้ไป และก็มาเลยครับ Xayah ฮะตัวเด็ดของเราเลยนะฮะเล่นไพโบราณนี่ Xayah จะเป็นตัวแบกนะฮะซึ่งตอนนี้ไม่มีไอเทมให้เลย <laughs> ไอเทมนี่กระจายไปหมดแล้วฮะนี่คือข้อเสียของการใส่ไอเทมให้ก่อนนะฮะแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยต้นเกมครับเราจะเล่นยากมากๆครับอ่ะมาดูฮะว่าไอเทมหมาป่าจะให้เป็นอะไร ไอเทมของ Xayah ที่ต้องการฮะก็น่าจะเป็นพวกเน้นตีเร็วๆนะฮะแล้วก็ได้มาเป็นธนูเป็นดาบมีเงินและก็หมัดโอ้โหค่อนข้างดีตอนนี้เดี๋ยวขอไป7ก่อนนะฮะไป7แล้วเราก็ใส่เป็นผู้ป้องกันได้ขั้นหนึ่งนะฮะและผมก็คิดว่าคงจะยังไม่สุ่มนะ <laughs> ไม่รู้จะสุ่มหาอะไรคือตัว3บาทเนี่ยมันจะสุ่มในช่วงเลเวล8เจอง่ายนะฮะโอกาสในช่วงเวล7ครับคือ 30% เวล8คือ35นะฮะพอเวล9ปุ๊บตัว3บาทจะเหลือแค่30นะฮะเวล8จะเป็นอะไรที่สุ่มหาตัว3บาทได้ง่ายสุดฮะซึ่งตัวแบกของเราก็คือเวกาและก็นูนูส่วน Xayah ฮะตัว4บาทคือเวล7มันเจอ 12% แต่ถ้าไปเวล8ฮะมันก็เจอ 20% อ่ะผมว่าสุ่มเวล8ดีกว่าอาจจะเจ็บในตอนนี้ฮะแต่เดี๋ยวเวล8ครับอาจจะดีขึ้นนะถ้าเจอตัวครับอ่ะมาดูฮะสู้ได้หรือไม่ในตอนนี้โอเรียนโซครับยิงแสงมาโหนึกว่าจะตายแต่ไม่ตายครับเวก้าของเรายังอยู่ฮะเวก้าใช้ skill ครับดูดเลือดกลับคืนมานะฮะก็ได้เป็น Hand of Justice นะทำให้เวลาใช้ skill ครับดูดเลือดกลับขึ้นมาได้นะฮะซึ่งมันจะสุ่มนะว่าจะได้ดูดเลือดหรือว่าจะได้โบนัส damage นะครับโชคดีหน่อยได้ดูดเลือดฮะทำให้เวก้านี้ตายยากขึ้นนะฮะ และอย่างที่บอกไปครับคือเราจะเร่งเวลไปจนถึง 8 แล้วเดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันนะครับส่วนไอเทมในรอบนี้ครับผมให้กับ Xayah ไปคือ Giant Slayer ทำให้เวลาโจมตีปกติหรือเวลาใช้ skill ฮะหากศัตรูเนี่ยมี HP มากกว่า 1,750 นะครับจะได้โบนัส damage ถึง 80% เลยทีเดียวและเดี๋ยวเราขายยาสุโอะไปฮะมันก็จะมีไอเทมที่เร่งความเร็วในการโจมตีครับทำให้ Xayah ฮะได้ทั้งโจมตีปกติดีและก็ skill ก็ดีอ่ะเดี๋ยวเอากำปั้นให้ไปด้วยนะฮะตอนนี้ผมว่าผมจะไปเน้นๆทาง Xayah แทนเวก้าแล้วแต่มันก็ต้องเวล8เวล9ฮะถึงจะได้สุ่มหา Xayah กับเวก้านะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับขุนศึกเราใช้ไอเทมมาที่ค่อนข้างแก้ทางขุนศึกได้ดีมากเลยนะเพราะขุนศึกเนี่ยมันจะไปเน้นทาง HP ถึงแม้ว่าจะได้ skill damage มานิดหน่อยฮะแต่ HP ก็ได้มาเยอะนะฮะรอบนี้ชนะไปครับ นะฮะดู damage ของ Xayah ฮะนี่คือ1ดาวแล้วใส่ไอเทมเป็น Giant Slayer นะฮะตอนนี้แซงเวก้าไปแล้วครับถ้าเจอทีมไหนที่มี HP เยอะๆเนี่ย Giant Slayer จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ และลูลูในรอบนี้ครับก็มาอีกตัวฮะลูลูนี่เป็นตัว sup นะฮะอาจจะไม่ต้องทำ3ดาวก็ได้นะถ้าได้3ดาวก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับและตอนนี้ฮะคิดว่าไพโบราณครับไปทาง9ไม่ได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าเราไม่มีตาหลิวนะเราได้แค่6นะฮะเลยไม่แน่ใจครับว่า2ตัวที่เหลือฮะเราจะใส่เป็นอะไรดีนะมองอยู่นานเหมือนกันว่าจะไปทางผู้ป้องกันขั้น2ดีไหม นะฮะ ซึ่งมันก็จะได้เกราะป้องกันนะฮะไม่รู้ว่าจะคุ้มไม่คุ้มฮะเดี๋ยวรอดูกันทีครับว่าตัวมาทางไหนบ้างครับรอบนี้ฮะเจอกับขุนศึก Xayah ตอนนี้ก็ skill มาแล้วฮะแต่ไปออกทางซ้ายซะอย่างนั้นฮะไม่ค่อยโดนตัวแนวหน้าสักเท่าไหร่ฮะตรงนี้พลาดเลยและพอ skill ไม่โดนตัวแนวหน้าฮะแนวหน้าเหลือบานเลยแบบนี้ครับก็แพ้ไปดิฮะ มาถึงรอบเลือกตัวเลือก item ฮะไพโบราณนี่ไม่มีเลยนะฮะอ่อนไม่ออกมาเลย <laughs> ซึ่งตัว5บาทตอนนี้มีเป็นลีซินนะฮะไม่ได้ใช้อีกเอ้ยผมว่าผมเอา item ดีกว่าเป็นธนูนะฮะไปคู่กับหมัดมันก็จะได้ item อีกชิ้นหนึ่งฮะเป็น Last Whisper ไปเจาะเกราะอีกนะครับและตอนนี้ก็ไม่มีใครแย่งฮะสวยเลยนะครับไปแล้ว หมัดนี้เราใส่ให้ Xayah ไปแล้วนะฮะและตอนนี้ก็มีเวก้าอีกตัวหนึ่งยังครับยังไม่2ดาวฮะขาดอีกตัวนึงครับเนี่ยฮะทำเป็น Last Whisper ทำให้เมื่อเราโจมตี Critical ครับมันจะลดเกราะศัตรูได้ด้วยนะครับก็เน้นๆไปให้ Xayah ก่อนตอนนี้ Xayah แบกครับ และในรอบนี้ครับวูคอง3ดาวนะฮะเป็นตัว Chosen ด้วยมีเป็นทับหน้าฮะไม่แน่ใจว่าขั้นไหนครับแต่ตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าจะเจาะไม่เข้าฮะ skill ของ Xayah มาก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่เลยอาจจะสู้ยากในตอนนี้ฮะต้องรอให้เวก้า2ดาวไม่ก็ Xayah 2ดาวฮะ damage น่าจะมีมากกว่านี้ครับรอบนี้แพ้ไปฮะ ตอนแรกผมก็มองไว้นะครับว่าจะไปทางผู้ป้องกันฮะแต่ตอนนี้ครับคืนเด็ดมาก็ไปทางเพชฌฆาตก่อนแล้วกันนะฮะภาษานี้ก็คือการโจมตีของเพชฌฆาตเนี่ยจะทำ damage เป็น critical เสมอเมื่อศัตรูฮะมี HP น้อยกว่า 33 66 หรือ 99% ฮะขึ้นอยู่กับขั้นของเพชฌฆาตฮะตอนนี้เราขั้น1นะฮะก็ 33% แล้วจะไปขั้นสุดท้ายเนี่ยมันต้องมี Chosen นะฮะซึ่งมันไปไม่ได้แน่นอนฮะอาจจะไปได้แค่ขั้น 2 3 ตัวน่าสนใจเลยทีเดียวเอามาเร่ง damage ฮะน่าจะดีกว่าผู้ป้องกันขั้น 2 ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่ผมด้นสดเอานะฮะไม่ได้วางแผนอะไรเลยคืนเด่นนี้ออกมาหลายรอบนะไม่ได้ดึงเลย <laughs> นะครับรอบนี้ฮะเจอกับวิญญาณมังกรฮะและดูเหมือนว่าจะมีผู้ป้องกันฮะมาสร้างเกราะป้องกันด้วยซึ่งในตอนนี้ทีมของเราฮะ2ดาวมันยังมีน้อยฮะตอนนี้ก็เลเวล8ครับน่าจะได้เริ่มสุ่มแล้วนะฮะถ้าไม่สุ่มตอนนี้ฮะไปเวล9มันก็จะเจ็บหนักนะฮะเพราะว่ากว่าจะขึ้น9นี่เยอะพอสมควรแต่ก็เอ้าชนะได้เฉยเลยนะฮะอาจเป็นเพราะว่า item มัน support ด้วยนะครับเพราะว่า ไอเทม Giant Slayer กับ Last Whisper ไปคู่กับเพชฌฆาตถือว่าดีมากเลยนะฮะ Xayah skill ทีเรียกได้ว่าละลายเลยครับอ่ะมาดูฮะตอนนี้มีเป็นอาเซอร์เป็นผู้ป้องกันและเป็นตัว 5 บาทน่าสนใจเลยทีเดียวเชียว ซึ่งเราจะไปผู้ป้องกันขั้น 2 ก็ได้นะฮะโดยการเอานูนูออกไปนะฮะนูนูนี้ตอนนี้ 1 ดาวทำอะไรได้ไม่มากและเราก็ดูเหมือนว่าจะได้ทหารมาเสริมด้วยครับเป็นตัวคล้ายๆกับรั้วฮะแต่รั้วตรงนี้แตกได้นะฮะไม่เหมือนโดต้าตลอดฮะรั้วแตกไม่ได้ฮะอันนั้นจะโกงเกินนะฮะอันนี้คือรั้วมาป้องกันฮะทำให้แนวหน้าดีหนาขึ้นหรือว่าเอามาวางด้านหลังก็ทำให้พวกตัว assassin ครับเข้ามาล้วงไม่ถึงนะฮะแล้วมาดูไอเทมในรอบนี้ครับโอ้โหตังโอ้โหตังโอ้โหไอเทม เข็มขัดกับธนูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ฮะ2ดาว2ตัวมาแล้วฮะเวก้ากับ Xayah ฮะสวยงามมากเลย เท่ากับว่าผมไม่ต้องสุ่มแล้วสินะ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวผมไปเอาเวทสักขั้นหนึ่งมาดีกว่านะฮะให้เวก้าดีตีแรงขึ้นครับรอบนี้ฮะเจอกับแม่นปืนครับทริสทาน่าด้านหลังตีฟรีมากๆครับและไอเทมเรียกได้ว่าจัดเต็มฮะแต่ก็โดน stun ของอาเซอร์ไปขัดจังหวะไปได้นิดหน่อยฮะตอนนี้ Xayah ไปตีทริสทาน่าครับเรียบร้อยฮะละลายไปในพริบตาชนะไปครับ มาแล้วครับออนครับมาเป็นไพรโบราณตัว5 บาทนะฮะผมว่าต้องรีบเอาไปตีเหล็กอะ ไอเทมฟรีใครจะไม่อยากได้ครับผมก็เอาไปแทนตัวราคาครับตัว2 บาทที่ไม่2ดาวสักทีฮะทำให้มันทำอะไรได้ไม่มากครับรอบนี้ฮะเจอกับขุนศึกครับ3ดาว2ตัวและมีตัวด้านหลังตีฟรีฮะตอนนี้ยาสุโอะพยายามไปล้วงครับแต่ก็แตกไปอย่างรวดเร็วก็ต้องมาลุ้น damage ครับ Xayah เนี่ยถ้า skill ครับมันจะอมตะชั่วคราวนะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับตอนนี้ฮะหายไปอย่างรวดเร็วเลยครับคือเนี่ยฮะ3ดาวเกมนี้คือไม่ต้องเน้นก็ได้นะฮะมีแค่2ดาวยกทีมกับผสานที่เอามาแก้ทางกับไอเทมก็สู้ได้แล้วนะฮะและขุนศึกครับมี HP เยอะนะฮะมันก็ทำให้ Xayah ครับตีแรงครับตอนนี้ฮะมีเคลมาและก็มีเซตครับเป็นนักสู้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมว่าผมได้เลิกในการขายยาโซโอะแล้วนะฮะตอนนี้และเดี๋ยวเราจะไปทางเพชฌฆาตขั้น2ฮะโดยการใส่เคลลงไปนะฮะ พร้อมกับไอเทมที่เราใส่ให้ยาสุโอะไปครับก็มาใส่ให้กับ Xayah ฮะตอนนี้ Xayah ของเราไอเทม full แล้วนะฮะและในรอบนี้ก็เจอกับทัพหน้าครับ3ดาว2ตัวฮะราคา3ดาวเลยไม่แปลกใจครับทำไมผมไม่2ดาวสักทีนะฮะก็อยู่ที่ทีมนี้ซะหมดนะแล้วมาลองดูครับว่าจะสู้ได้หรือไม่นะฮะตอนนี้ Xayah ของเรายังฟรีอยู่และ skill มาฮะละลายไปนิดหน่อยแต่ในตอนนี้เนี่ยก็ตีเร็วขึ้นแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าสับยับเลยนะฮะแต่ฝั่งเขานี่ถึกจริงนะฮะกว่าจะเจาะได้คือ เกือบตายแต่ก็ชนะมาได้ครับ มีเป็นเซตครับจะดึงดีไม่ดึงดีตัว 5 บาทก็ดึงมาแล้วกันนะฮะก่อนไปเลือกไอเทมซึ่งไอเทมที่เรามีตอนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ไพโบราณตอนนี้ก็มีเป็นโชแกตครับเป็นผสานไพโบราณนะฮะแต่เรามีเซตฮะเมื่อกี้ดึงมาตัวหนึ่งพอดีเลยนะฮะและตอนนี้ก็มีเป็นเซตใส่หมวกเวทด้วยซึ่งเวทเนี่ยเราก็ขาดอยู่ขั้นหนึ่งพอดีนะฮะเรียกได้ว่า เมื่อกี้ดึงมาหมอจ่อฮะดึงมางั้นๆแต่ก็ได้ใช้ซะอย่างนั้น เท่ากับว่าผสานของเราฮะตอนนี้ก็คือ633นะไพโบราณ6เพชฌฆาต3แล้วก็นักเวท3นะซึ่งมันจะฟูก็ตอนเวล9นะครับอ่ะตอนนี้มีเป็นเคลมาอีกตัว Xayah ก็มาอีกตัวเซตตอนนี้เอาลงไม่ได้ก็ลงเวลไปก่อนนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับวิญญาณมังกรฮะและก็มีผู้ป้องกันและเหมือนว่าฝั่งเขาจะมีเพชฌฆาตด้วยฮะโดยการใช้คินเด็ดมาคู่กับ Xayah นะฮะซึ่งตอนนี้เราเสียเปรียบก็คือไม่มีตัวล้วงครับ Xayah ฝั่งเขาฮะตีฟรีมากๆครับและแนวหน้าฝั่งเขาก็โคตรแข็งเลยนะฮะเหมือนว่าในรอบนี้ครับจะไม่ไหวฮะอาจจะต้องรอให้เซตลงไป damage ของเวก้าฮะน่าจะมีมากกว่านี้ฮะตอนนี้เวก้าช่วย Xayah แบกอยู่นะฮะเคลนี่ยังไม่เก่งเท่าไหร่ไอเทมก็ไม่มีให้นะ มาเข้าสู่รอบวางแผน 5-6 นะฮะไอเทมของช่างตีเหล็กยังไม่มาผมไปเวล9ก่อนก็แล้วกันนะฮะอยากได้ไปเวทเหลือเกินและก็ใส่เซตลงไปนะฮะส่วนไอเทมที่น่าสนใจให้กับเคลครับก็ตอนนี้ถ้าใส่ได้ก็น่าจะเป็นลูนานเฮอริเคนนี่แหละฮะเวลาโจมตีก็จะมีโบนัส damage นะครับ รอบนี้ครับเจอกับแม่นปืนนะเลเวล7ฝั่งเรา9ตัวนะฮะห่างกัน2ตัวมีผลพอสมควรแต่ฝั่งเขาครับหนามากๆฮะ3ดาวมีเป็นแจ็คแล้วด้วยครับแต่ก็ตายไปแล้วฮะตอนนี้ส่วนเซตฮะ skill หมูเรียกได้ว่าแนวหลังครับไม่เหลือฮะและพอเจาะเข้าถึงแนวหลังได้แล้วครับก็เรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้2ดาวแล้วครับออนของเราฮะตอนนี้น่าจะมีไอเทมที่บอกว่าแจกเพื่อนๆได้แล้วนะฮะและเดี๋ยวมาดูฮะไอเทมของเราได้มาเป็นไอเทมเสริม damage นะฮะสวยเลยแต่เสริมในเรื่องของการทำเลือดไหลนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้เคลไปก็แล้วกันเนื่องจากว่าเคลนี้น่าจะตีฟรีนะฮะ ส่วนไอเทมในรอบนี้ครับไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะฮะและก็ของเกลือเป็นเงินกับตัว1บาทนะฮะซึ่งไอเทมที่ได้มาก็เป็นลูเดนเอ็กโคนะฮะก็คล้ายๆกับตัวไหนที่โดน skill เนี่ยจะไปโดนตัวข้างๆด้วยซึ่งตัวที่เหมาะฮะรู้สึกว่าจะเป็นแบรดกับทวิตเตอร์เฟสนะฮะมีแค่2ตัวที่เหมาะกับไอเทมนี้นะนอกนั้นคือไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่เพราะว่าความเสียหายที่ได้เพิ่มเติมนะฮะมันไม่เยอะเลยนะครับ180หน่วยซึ่งถ้าเป้าหมายนั้น stun อยู่ฮะก็จะได้อีก180หน่วยก็เลยไปให้ตัวที่ใช้เวทแล้ว stun น่าจะดีกว่าครับเอ้ยผมจะให้เซตดีไหมเนี่ยเซตก็ stun ได้นะฮะไม่รู้ว่าจะ work ไม่ work ครับแต่เดี๋ยวลองดูฮะถ้าจำไม่ผิดนี่ลงมามัน stun นะอ่ะลองดูครับว่า work ไม่ work ครับเดี๋ยวผมทำเซตเป็น2ดาวก็แล้วกันนะฮะจะได้มี damage ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งและในรอบนี้ครับเจอกับขุนศึกนะฮะมีเป็น คาทาลีน่าครับมันล้วงนะฮะผมว่าผมอาจจะต้องตั้งโล่ใหม่นะฮะมาทำให้ล้วงแนวหลังไม่ได้ไม่งั้นฮะแนวหลังนี่โดน skill ทีเนี่ยกระจายหายไปในพริบตาเลยนะครับคือเรียบร้อยฮะ จะว่าไป damage ของเซตก็ดีอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวต้องจัดตำแหน่งกันใหม่ตอนนี้ก็3แต้มสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> จะแตกแล้ว มาเข้าสู่รอบวางแผน 6-2 ครับเดี๋ยวขอสุ่มฟรีสักหน่อยฮะเอาเข็มขัดให้กับเซตไปตายยากขึ้นมานะฮะไอ้สุ่มฟรีนี่ใช้ยังไงฮะ เอาให้เหรอใส่ให้ไปเหรอ เอ้ย2ดาวฮะเคลแล้วก็ควินเดตครับ2ดาวอาเซอร์ก็มาอีกตัวนะฮะลูลูครับขึ้นเป็น2ดาว2ตัวครับแต่ลูลูนี่น่าขายอ้าวอาเซอร์ครับเป็น2ดาวนะฮะได้แนวหน้าหนาขึ้นมาอีกนิดนึงฮะอาเซอร์มาอีกตัวนึงครับโอเค จริงๆไม่น่าทำลูลูขึ้นเป็น2ดาว2ตัวนะฮะน่าจะขายเอา item คือตอนนี้ item ของลูลูเนี่ยมีเป็นน้ำตานะฮะเอามาเร่ง mana ได้ฮะแต่ก็ไม่ได้ขายไปครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับทัพหน้าฮะทีมถึกๆและ skill ของ Xayah มาเลยครับเรียกได้ว่าโดนแทบทุกคนนะฮะหายไปในพริบตาเหมือนกันนะแต่ฝั่งเขาก็ยังเหลือ HP อีกบานเลยนะฮะไม่รู้จะเจาะทันหรือเปล่าครับต้องรอลุ้นฮะว่า Xayah จะตายเร็วหรือเปล่าแต่เหมือนว่าจะฟรีอยู่เหมือนกันนะฮะไม่มีใครตี Xayah สักเท่าไหร่ฮะ skill ฟรีไปเรียบร้อยเก็บไปได้1ตัวเซตตอนนี้ก็ไป sit up แล้วฮะไปเพิ่ม HP ให้กับตัวเองนะครับเซตนี้ก็ได้ damage ดีอยู่ฮะมีเป็นประสานเวทนะฮะแม้ว่า Xayah จะแตกไปแต่เซตก็ยังอยู่ครับเรียบร้อยฮะโอ้โห กำจัดไปได้1ทีมฮะก่อนที่เราจะตายนะ อ่ะ3ดาวไม่มีก็สู้ได้ครับแต่ต้องบอกเลยว่าการวางตัวเนี่ยผมค่อนข้างเป็นอะไรที่พลาดเหมือนกันนะฮะเพราะเมื่อกี้ครับเหมือนว่าเซตเนี่ยจะตัวติดนะไม่ได้โจมตีสักทีฮะก็ต้องวางตัวกันใหม่และ item ในรอบนี้ครับเป็น item สายแท้งนะฮะได้ทั้งแท้งได้ทั้ง buff เดี๋ยวเอาให้ออนไปก็แล้วกันนะฮะไม่ดีกว่าให้กับอาเซอร์ดีกว่า วางตรงกลางได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ รอบนี้ครับเจอกับขุนศึกนะฮะคาทาลีน่าครับผมยังไม่ได้เอามาปิดลืมไปเลยฮะว่าจะเอามาปิดนะแต่ก็โอเคฮะเซตรับ damage ไปแทนทำให้ skill ของคาทาลีน่าฮะไม่ค่อยโดนใครสักเท่าไหร่ครับเรียบร้อยฮะแบบนี้ดันไปถึงด้านหลังแล้วนะครับด้านหลังของเรานี่คือฟรีสบายไป กำจัดไปเลยนะครับโอเค3ด้านสุดท้ายของเราเป็นที่3แล้วตอนนี้ มากันที่รอบเลือก item นะฮะ item ของเราที่เราต้องการตอนนี้ผมอยากได้เป็น item เพิ่มระยะในการโจมตีฮะให้กับเคลคราวนี้เคลก็จะตีฟรีมากขึ้นนะครับถ้าไม่มีอาร์ทร็อกมา skill นะฮะก็น่าจะสบายๆครับ กลับมากันที่บ้านของเราฮะนี่คือ item ที่เพิ่มระยะการโจมตีฮะเพิ่ม 200% คืออยู่มุมจอยังไงก็ได้ตีนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เอาให้เคลไปเคลนี่ damage ตอนนี้ไม่ค่อยมีแต่ก็ไม่รู้จะให้ใครที่ดีกว่านี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวางตัวยัดหลังๆหน่อยให้เขาเข้ามาครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ตีฟรีนะฮะคล้ายๆกับเราเล่นโดตาตลอดฮะมีรั้วก็มาวางยัดหลังครับเขาเข้ามาไม่ถึงเราก็ได้ตีฟรีนั่นแหละนะฮะคิดว่าทฤษฎีนี้น่าจะใช้ได้ครับก็มาลองดูกันดีกว่า สุ่มไปไม่เจออะไรเลยนะครับรอบนี้ฮะเจอกับ assassin ขั้นหนึ่งนะฮะมีเป็นคาทาลิน่ามาล้วงเหมือนกันฮะแต่ไม่ได้โหดมากมายครับเป็นสาย debuff นะฮะและก็เรียบร้อยครับแตกไปและก็อย่างที่คิดไว้ครับด้านหลังของเราตีฟรีฮะแนวหน้านี่คือหนามากๆครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมขุนศึกนะฮะคาทาลิน่านี่ก็ไม่ได้โหดมากมายเข้ามาล้วงไม่ถึงเหมือนกันผมเอาทหารครับมาวางทางซ้ายฮะทำให้พวก assassin ฮะโดดมาไม่ได้ครับทำให้เป้าหมายฮะอยู่แค่ตรงหน้าฮะ skill ของ Xayah ก็เลยโดนแบบเต็มๆฮะและในรอบนี้ก็ชนะไปครับ ก็เป็น trick อย่างหนึ่งฮะในการบีบศัตรูฮะให้อยู่แค่ตรงหน้าของเรานะฮะมาข้างๆไม่ได้ฮะแต่เจอกับทีมเวทหรือทีมที่ใช้ skill หมู่นี่คือเราจะแตกเองเนี่ย <laughs> ก็ต้องดูด้วยฮะว่าเจอกับทีมอะไรครับส่วน item ของออนในรอบนี้ครับเป็น item ที่เอาไว้ดึงศัตรูฮะที่อยู่ไกลที่สุดมาหาตัวเองนะฮะและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะลุมตีศัตรูตัวนั้นฮะพร้อมกับ stun ด้วย 1.5 วินาทีครับเรียกได้ว่าเป็น item ที่ค่อนข้างดีเลยส่วน item ของคลิปในรอบนี้ครับ ผมว่าก็เป็น item ที่ดีเช่นกันนะฮะเพราะว่าเป็น item สำหรับละลายแท้งนะฮะละลายพวกตัว HP เยอะๆฮะคล้ายๆกับ Sunfire Cape ฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นเมื่อใช้ skill ฮะตัวที่โดนเนี่ยจะโดน burn ซึ่งก็จะค่อนข้างเหมาะฮะกับตัวที่ใช้ skill หมู่อย่างออนฮะ skill ทีมันจะโดนหลายตัวนะครับอ่ะตอนนี้ฮะ Xayah ของเรา2ดาว2ตัวซึ่งก็เหลือ7แต้มสุดท้ายกับ3แต้มสุดท้ายฮะรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายครับผมสุ่มหา Xayah ที่เหลืออีก3ตัวครับไม่เจอเลยนี่ฮะโอเคน่าจะไม่มีและก็อ่ะมาดูกันครับว่าสู้ได้หรือไม่กับทีมขุนศึกครับซึ่งเลเวล7นะฮะแต่3ดาวเขาบานเบอร์เลยนะครับมาดูฮะว่า3ดาวเยอะเกมนี้นี่จะช่วยอะไรได้หรือไม่นะและก็มาฮะ skill ของออนครับ slow ไปนิดหน่อยแต่ไม่ stun นะครับฝั่งเราฮะก็มีตัวฟรีอย่างเคลฮะและก็ Xayah ครับคือเลือดแทบจะไม่ลดเลยฮะชนะไปในรอบนี้ครับเรียบร้อย นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งฮะที่ผมไม่ค่อยจะสุ่มนะถ้าไม่ใกล้3ดาวจริงๆนะฮะจะเห็นได้ว่าผมอาจจะเล่นแปลกๆหน่อยตรงที่ว่าไม่สุ่มเลยไปสุ่มนู่นเวล7เวล8ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นกลางเกมและก็ late game นะฮะแล้วก็ใช้ดวงค่อนข้างเยอะด้วยนะเพราะว่าถ้าตัวเด็ดๆเนี่ยไม่มาเราแตกแน่นอนนะแต่ถ้าตัวเด็ดๆมานะฮะแล้วเราไปเลเวลไปก่อนคนอื่นมีตัวก่อนคนอื่นและคนอื่นจะปั้นตามเราเนี่ยมันจะปั้นยากแล้วเราจะมีโอกาสที่จะปั้นตัวเด็ดๆได้ก่อนนะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นแบบไหนนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยถ้า rate ไม่สูงผมก็ไม่ค่อยอยากจะสุ่มนะบางทีสุ่มไปมันก็ไม่ค่อยเจอนะฮะมันเสียเงินฟรีอาจจะทนเจ็บในช่วงต้นเกมกลางเกมสักหน่อยแต่ท้ายเกมถ้ามันตัวดีๆมีตัว5บาท2ดาวก็ถือว่าดีแล้วนะฮะอย่างเซตครับถึงแม้ว่า item จะไม่ค่อยตรงสายสักเท่าไหร่แต่ก็ช่วยทีมได้เยอะมากเหมือนกันนะครับซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นทีมแพงนะตัว5บาท3ตัวตัว4บาท2ตัวตัวระดับสูงนี่คือครึ่งทีมแล้วนะครับคือโอ้โหสุดยอดนะ <laughs> อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ